สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเทคโนโลยีที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองรถ SUV ไปเลยก็ได้นะครับ กับ NISSAN X-TRAIL Generation ที่ 4 ที่มาพร้อมกับนวัตกรรมสุดล้ำอย่าง e-POWER Generation ที่ 2 แล้วก็สมองกลอัจฉริยะที่ชื่อว่า e-4ORCE ครับ แต่ก่อนจะไปดูของใหม่กันเนี่ย เรามาย้อนดูที่มาที่ไปกันสักนิดนึงก่อนดีกว่านะครับ คือเจ้า X-Trail เนี่ยถือเป็นหนึ่งใน SUV ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดรุ่นหนึ่งเลย และนี่ก็คือบทต่อไปของตำนานบทนั้นครับ และนี่ก็คือหัวข้อที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ ตั้งแต่เรื่องตัวตนโฉมใหม่ของเขา ไปดูหัวใจอย่าง e-power และเจ้า e-power เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วก็สมองกล e-4ORCE และสุดท้ายคือทั้งหมดนี้พอรวมกันแล้วมันให้ประสบการณ์การขับขี่แบบไหน เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย กับการมาถึงของ Icon Generation ที่ 4 สำหรับ X-Trail ใหม่ในรหัส T33 นะครับ เขายังคง DNA ของ Tough Gear ที่เป็นเอกลักษณ์เอาไว้เป๊ะๆเลย แต่สิ่งที่มันยกระดับขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือ ความพรีเมียมในทุกมิติครับ ตั้งแต่ภายนอกที่ดูแข็งแกร่งบึกบึน แต่ก็แฝงความหรูหราเอาไว้ได้อย่างลงตัวจริง ๆ แต่ว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ย มันอยู่ที่ 2 เทคโนโลยีหลักที่เราจะมาทำความเข้าใจกันแบบลึกๆเลย นั่นก็คือ e-power Generation ที่ 2 และระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะ e-4ORCE ค่ะ มาต่อกันเลยครับในส่วนที่ 2 เราจะไปดูกันที่หัวใจดวงใหม่ของ X-Trail กันครับ นี่คือการอัปเกรดครั้งใหญ่เลยนะครับ เพราะว่า e-power generation ที่ 2 เนี่ย เขาได้เครื่องยนต์เบนซิน VC Turbo หรือ Variable Compression Turbo มาทำหน้าที่เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นการปฏิวัติวงการเลยทีเดียว หัวใจของการผลิตไฟฟ้าก็คือเครื่องยนต์รหัส KR15DDT ตัวนี้นี่แหละครับ มันคือเครื่อง VC Turbo 3 สูบขนาด 1.5 ลิตร ที่ให้กำลังสูงถึง 204 แรงม้า แล้วก็แรงบิดอีก 305 นิวตันเมตร ซึ่งแน่นอนว่ามันทรงพลังกว่าเจนแรกแบบชัดเจนเลย เหตุผลก็เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะสามารถผลิตไฟฟ้าได้ทันความต้องการของมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ได้ตลอดเวลานั่นเองครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก ต้องขีดเส้นใต้เอาไว้เลยก็คือ หน้าที่เดียวของเครื่องยนต์เบนซินตัวนี้ คือการปั่นไฟครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด มันทำหน้าที่เป็นแค่เครื่องกำเนิดไฟฟ้า ส่งพลังงานไปให้มอเตอร์เท่านั้น ไม่ได้มีส่วนเชื่อมต่อทางกลไกใด ๆ กับล้อเพื่อขับเคลื่อนรถเลยแม้แต่นิดเดียว คำถามต่อมาก็คือ แล้วไอ้เจ้า e-power เนี่ยตกลงแล้วมันทำงานยังไงกันแน่ เรามาไขข้อข้องใจเรื่องนี้กันในส่วนที่ 3 นี้กันเลยครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ลองดูความแตกต่างตรงนี้ ระบบ e-power เนี่ยเขาเป็นแบบ Series Hybrid นะครับ คือเครื่องยนต์จะทำหน้าที่ปั่นไฟไปเก็บที่แบตเตอรี่ แล้วมอเตอร์ไฟฟ้าจะดึงพลังงานนั้นไปขับเคลื่อนล้อแบบ 100%เลย ในขณะที่ระบบไฮบริดส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ย ทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์สามารถขับเคลื่อนล้อได้ พูดง่ายๆก็คือ e-power เนี่ยจะให้feeling การขับขี่เหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้าล้วนๆเลยครับ ประโยคนี้สรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100%เครื่องยนต์รับหน้าที่เพียงขับเจเนเรเตอร์ปั่นไฟ นี่แหละครับ คือแก่นแท้ของเทคโนโลยี e-power และก็เพราะว่าระบบสามารถปั่นไฟได้ตลอดเวลานี่เองครับ เลยทำให้มันไม่จำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่ที่ขนาดใหญ่ แล้วก็น้ำหนักเยอะเหมือนรถยนต์ไฟฟ้าทั่วไป ข้อดีของมันก็คือ มันจะไม่ไปเบียดบังพื้นที่ใช้สอยในห้องโดยสาร แล้วก็ยังช่วยควบคุมน้ำหนักของรถได้ดีอีกด้วยครับ เอาละครับ มาถึงอีกหนึ่งเสาหลักของเทคโนโลยีใน X-Trail ใหม่กันแล้ว นั่นก็คือสมองกลอัจฉริยะที่ชื่อว่า e4ORCE นั่นเอง ระบบ e4ORCE เนี่ย มันเกิดขึ้นจากการเพิ่มมอเตอร์ไฟฟ้าตัวที่ 2 เข้าไปครับ รหัส MM48 ที่ล้อหลัง เพื่อให้มันทำงานร่วมกับมอเตอร์หน้าที่ชื่อ BM46 ทำให้เกิดเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบไฟฟ้า ที่สามารถควบคุมได้อย่างอิสระและแม่นยำสุดๆครับ แต่นี่มันไม่ใช่แค่ระบบขับสี่ธรรมดานะครับ e4ORCE คือสมองกลที่ควบคุมทุกอย่างเลยจริง ๆ มันสั่งการได้เร็วถึง 1 ใน 10,000 วินาที เร็วมากนะครับ กระจายแรงบิดหน้าหลังได้ตามใจสั่ง ควบคุมเบรกได้แบบแยกอิสระทั้ง 4 ล้อ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ มันช่วยลดอาการหน้าทิ่ม หรือว่าท้ายยกเวลาเร่งและเบรกทำให้ทุกคนในรถเนี่ยนั่งสบายขึ้นเยอะเลย แถมยังเข้าโค้งได้เฉียบคม แล้วก็ยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยมอีกด้วย ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าถ้าเรากำลังขับรถบนถนนที่เปียกลื่นแบบในภาคนี้ ทันทีเลยครับ e4ORCE จะประเมินสถานการณ์ แล้วก็จัดการแรงบิดกับแรงเบรกทันที เพื่อรักษาสมดุลของรถเอาไว้ เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ได้อย่างเต็มเปี่ยมเลย หรือแม้แต่ในสภาพถนนที่มันท้าทายกว่านั้น อย่างเช่นหิมะ หรือว่าทางกรวด การควบคุมที่ชาญฉลาดแบบนี้ ก็ช่วยให้รถสามารถเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางที่ผู้ขับต้องการได้อย่างแม่นยำมากๆเลยครับ สร้างความมั่นคงและความปลอดภัยในทุกๆ สภาวะจริง ๆ และในส่วนสุดท้าย เราจะมาดูกันครับว่า เมื่อเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันแล้วเนี่ย มันมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือกว่าได้อย่างไร เริ่มจากภายในห้องโดยสารก่อนเลยครับ ที่ถูกออกแบบมาให้มอบความรู้สึกที่พรีเมียมมากๆ สะดวกสบายแล้วก็ใช้งานง่าย ซึ่งมันก็เข้ากันได้ดีกับเทคโนโลยีขั้นสูงที่อยู่ภายใต้ตัวถังของรถคันนี้ครับ ถ้าให้สรุปเลยก็คือ ประสบการณ์ที่ได้จาก e-power แล้วก็ e4ORCE เนี่ย มันคือการผสมผสานที่ลงตัวจริง ๆ ครับ เราจะได้อัตราเร่งที่ทรงพลังแต่นุ่มนวลเหมือนรถ EV ความเงียบในห้องโดยสารที่ต้องบอกว่าน่าประทับใจมาก ความประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในเมือง พร้อมกับการตอบสนองที่ฉับไวและมั่นใจในทุกการขับขี่สำหรับทุกคนในรถเลยครับ นี่คือ SUV ที่ให้ความเงียบและการตอบสนองที่ทันใจเหมือนกับรถไฟฟ้าเป๊ะๆ แต่ไม่มีเรื่องให้ต้องกังวลเกี่ยวกับระยะทางในการขับขี่เลย คำถามก็คือ นี่อาจจะเป็นวิวัฒนาการที่ชาญฉลาดที่สุดของรถยนต์สำหรับครอบครัว แล้วหรือยัง